EP ที่สาม เอวัมเม สุตังเอกังสมยัง ภควาพาราณสียัง วิหารติอิติปตะเนมิคทาเยตัตตระโคภควาปัญจ วัคคีเยภิกขุอามันเตสิเทวะเม ภิกขเวอันตาสัพพชิตเตนะ นะเสวิต พายโยจายังกาเมสุกา มะสุขังลิกานุโยโคหิโน คัมโมโปถุชนิ โกอนาลิโย อานัตถสหิโตโยจายังอัฏฐกิล มทานุโภโคทุกโขนาลาลิโยอนัตถสันติโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุ ปะคัมมะมัชฌิมาปฏิทปตา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีนาญาณกรณีอุปสมายะอภิ ญายะ สัมโพธายะนิพพานายะสังวัต ติกตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อายเมวะอริโยอัตถิงคิโกมัคโคเสยะทะทิทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสยสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขัง อริยะสัจจัง ชาติปิทุกขา ชะราปิทุกขา มะระณัมปิทุกขัง โส กะปะริเทวะทุกขโม ทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิสัมปะโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิชิงนะ ลภติตัมปิสุขังสังขิเตนะ ปัญจุปาทานักขันธาทุกขา อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะสะมุทะโย อริยสัจจัง ยายังตัณหา โปโนภวิกานันทิราคะสหคตะตัตระตัตรา ภินันทินีเสยะทิทังกามตัณหาอภิภ ภวันตัณหา ภิวะ วิวิภวตัณหาทิงอิทังโขปะนะ ภิกขะเวทุกขะนิโรโธอริยสัจจังโย ตัสสะเยวะตัณหายะอาเสสาวิราคะนิโรโธจาโคปฏินิสักโคมุต ติอนาลโยอิทังโคนามะ ปานะภิกขเวทุกขานิโกโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจิงอายะ เวเมอริโยอิทัง คิโกมัตโทเสยทินังสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังปัป กัปโปสัมมาวาจาสัมมามันโต สัมมาอาชีโวสัมมาวาจาโมสัมมาสติสัมมา สมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโคปานิทังทุกขังอริยสัจจิงปริญเยยันติเม ภิกขเวปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทุ อุทะปานิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทังโข ทุกขัง อริยสัจ จังปะริญญาตันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ ทุก จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ อิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขสมุยโน อริยสัจจัง ปะหาตัพพันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขสมุทโย ปะอริยสัจจิง ปะหีนันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ อิทังทุกขโลนิ นิโรโธ อริยสัจจันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะ นุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะทินัง ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิ กาตัพพันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกะตันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ อิทังทุ ทุกขานิโรธคามินีปะฏิปะทา อะริยะสัจจันติ เม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขานิโรธคามินีปะฏิปะทา อะริยะสัจจัง ภาเวตัพพันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขานิโรธคามินีปะฏิปะทา อะริยะสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุ เตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ยาวะกี วัญจะเม ภิกขะเว อิเมสุ จะตูสุ อริยสัจเจสุ วันติปะริวิธัง ทวาทะสาการัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสะนัง นะสุวิสุทธัง อะสิ อโหสิเนวะ ตาวาหัง ภิกขะเว สะเทวะเก โลเก สะมา ระเก สะพรัหมะเก สัสสะมะณพราหมะณิยา ปะชายะ สะเทวะนุสสายะ อะนุตตะรัง สัมมาสัมพุทธิง อภิสัมพุทโธ ปัญจะ ปัจจัญญาสิง ยะโต จะโข เม ภิกขะเว อิเมสุ จะตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปะริวัตถัง วัตตัง ทวาทะสารัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสะนัง สุ วิสุทธัง อโหสิ อะถา หัง อภิกขะเว สะเทวะเก โลเก สามะละเก พรหมะเก สัมมะ สัสสะมะ นะพรหมะนิยา ปะชายะ สะเทวะมะนุสสายะ อะนุตตะรัง สัมมาสัมพุโพธิง อะภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ญายัญจะปะนะเททัสสะนัง อุทะปาทิ อะปุ อะกุปปาวิเมวิมุตติ อายะมันติมาชาตินัตถินาทาธิ ปุนัพภวิภโวติ อิทัมโวจะ ภะคะวา อัตตมา นา ปัญจภัคคิยาภูภิกขุภะคะวะโต ภาสิตัง อภินันทุง อิมัสสมิงจะปะนะเวยากะระณัสสมิง ภัญญะ มาเน อายะตมะโต โกฏัญญัสสะ วิระชัง วีตะมะลัง ธัมมะจักขุง อุปปาทิ ยังกะกิญจิจะ สมุทัยธัมมัง สัพพันตัง นิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะ ภะคะวะตา ธัมมจักเก ภุมมาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง เอตัมปะภะคะวะตา พาราณสียัง อิสิปตะเน มิคะทาเย อนุตตรัง ธัมมจักกัง ปวัตติตัง อาปวิวัตติตัง สมะเนนะวา พรหมะเนนะวา เทเวนะวา มาเรนะ วา พรหมุนาวา เกจะจิวา กัสมิน กัส โลกัสมินติ ภุมมานัง เทวานัง สัทธังสุตวา จาตุมมหาราชิกาเทวา สัทธมนุสสาเว สุง จาตุมหาราชิกานัง เทวานัง สัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสานัง เทวานัง สัทธังสุตวา เยมาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ยามานัง เทวานัง สัทธังสุตวา ตุสิตาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา นิมมานรตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตีนัง เทวานัง สัทธัง สุตวา นะมะนิมมิตวะสวัตตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ปะระนิมมิตวสวัต ตีนัง เทวานัง สัทธัง สุตวา พรหมกายา กายิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควา พา พาราณสียัง อิติปะตะเน มิคะเย มิคทาเย อนุตตรัง ธัมมจักกัง ปะติ ปวัตติตัง อปวะ อปติวัตติติยัง สมเนนะวา พรหมเนนะวา เทวะ เทเวนะวา มาเรนะวา พรหมุนาวา เกนะจิกาโลกัสมินติ อิติหะเตนะ ขะเนนะ เตนะ มุหุตเตนะ ยาวะ พรหมกาโล สัทโธ อภุคคัจฉิ อายัญจะ ทัสสะหัสสีโลกธาตุกะสังกัมปิกัมปะ กัมปิสัมปเวทิ อปมาโนจะโลจะโอลาโลโสโอภาโสโลเก ปาตุหะระหิโหติ อติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวัง อัฏฐโคภควา อุทานัง อุทาเนสิ อัญญาสิวัตโพ โกธัญโญ อัญญาสิวัตโพ โกธัญ โยติ อิติหัง อายัสสมโต โกธัญญัสสะ อัญญาโกธัญโญเตวะวะมามัง อโหสิติ